สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวโอเล่ Channel นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับแมนยูไนเต็ดกันต่อนะครับ มาลาเซียแบ็กซ้ายคนใหม่ได้รับประเดิมลงสนามนัดแรกให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องที่ถล่มลิเวอร์พูลไป 4-0 ยืนยันว่าเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์ที่ได้สวมเสื้อสีแดงในนัดแรกดาวเตะวัย 22 ปี ซึ่งติดทีมชาติฮอลแลนด์ไปแล้ว 5 นัด เป็นผู้เล่นใหม่คนแรกของแมนยูไนเต็ดยุคเอริค เทน ฮาก หลังเซ็นสัญญา 4 ปี ย้ายมาจากไฟเยนูร์ดด้วยค่าตัว 13 ล้านปอนด์ มาลาเซียถูกส่งลงเล่นในราชมังคลากีฬาสถาน ลงไปแทนลุค ชอ ในช่วงพักครึ่งจนกระทั่งจบการแข่งขัน มาลาเซียได้กล่าวว่า ผมมีความสุขมาก มันรู้สึกมหัศจรรย์ที่ได้อยู่ที่นี่ และได้สวมเสื้อปีศาจแดง ยากมากแต่เราก็ทำได้ มาลาเซียได้กล่าว เมื่อถูกถามว่าแฟนๆ คาดหวังว่าจะได้อะไรจากเขา มาลาเซียตอบว่าเกมรับที่ดีผมหวังว่าจะมีแอสซิสต์บ้าง นอกจากนี้เมื่อถูกถามว่าเขามองไปข้างหน้าอย่างไรในการเล่นพรีเมียร์ลีกแบ็กซ้ายทีมชาติฮอลแลนด์ตอบว่าแน่นอนมันเป็นความฝันสำหรับผมที่จะได้เล่นและตอนนี้ผมก็อยู่ตรงนี้แล้ว จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสำหรับมาลาเซีย ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ